โอ้ เสียงผู้เผาผีแล้ว ตุ้ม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 สำบายดีพี่น้อง ทุกคนทุกคู่ พี่น้องทุกคนครับ เอ้า มื้อนี้อยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับ มื้อนี้ได้ยางใหม่มาแล้วพี่น้อง พี่ โก้ปานห่าน ยางใหม่จวดด้วยเอาครับ คาดกะ เออขออภัยครับ อัน ที่ไปดันมาเมื่อวานนะครับก็ได้มาตั้งใหม่แล้ว เขาเกียร์ง่ายแล้ว สู่ดินแล้วลองไปลองมาแล้วครับ เขาเกียร์แบบนิ่มเลยมันจึ๊บคุกคักคุกคักลุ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 ก นิ่มอ่ะบอกว่านิ่มเลยแหละ แม่นบ่ บ่ฮู้คือกัน เอฟ ซี ว่า จักแม่นบ่แม่น เอ้ามื้อนี้มีแนวมาถามครับ มีแนวมาถาม ว่า รถมันเวลาไปเกรดไปหยังควันมันหน่อยครับเพราะว่ามันอืดไปหน่อยนึง แบบพวก คูโบต้าเฮาทั่วไปนะครับเนาะก็สิได้ตั้งปั๊มใหม่ให้ มันอันนี้ก็เก่าครับ ผมอยากรู้ว่า มันตั้งหม้องใดแม่นหม้องนี้บ่ ถ้ามันตั้งหม้องนี้คือว่าขันน็อตตัวนี้ตัวเดียว บ่ หรือว่า ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วมันข้างในมันมี มันมีอีกอันนึง หรือจั่งใดครับบอกบอกบอกแจ้งแจ้งผมหน่อยเด้อครับเด้อ ครับผู้ใดรู้นะครับเนาะว่า น็อตตัวเนี้ยเฮาหมุนออกสุด หรือว่าเฮาตั้งตัวนี้หรือว่าเฮาหมุนออกแล้วมันมีตัวตั้งข้างในแบบคูโบต้ามันสิมี อ่าจุกขอบนะครับเนาะจุกขอบก็ดึงออกแล้วก็แล้วก็เฮาคลายน็อตตัวนั้นน็อตน็อตเบอร์สิบสองหรือเบอร์หยังนะข้อยก็ลืมนะ อืมบัดนี้มันก็สิมีเอาไอ้ ไอ้นั่นน่ะหมุน ตั้งทีละเครื่องเกี่ยว หรือเกี่ยวหนึ่งนะครับเนาะหรือว่าเฮาหมุนน็อตตัวนี้แต่ว่าข้อยว่าบ่น่าสิแม่นหมุนน็อตตัวนี้หรือมันหมุนตัวนี้หรือมันหมุนตัวใดเอ้าผู้ใดรู้ก็แจ้งด่วนๆเลยครับเด้อนี่สิตั้งตัวนี้เห็นคลิปแล้วก็ฟ้าวโทรมาแจ้งเลยครับ นี่แหละแนวแนวแนวสิอยากถาม นะครับเนาะ เนาะเนาะพี่บาเนาะ เวลาเวลาเวลานี่ที่เฮ็ดให้เบิ่งครับมันควรหน่อยไหมแล้วเดี๋ยวเบิ่ง อาการ เอาใจเบิ่งพี่น้อง ก่อนตั้งเลยนะ แทบว่าไม่ควรเลยครับ ควรมันหน่อย ตามจริงฟอร์ดมันสิบ่รอบจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันต้องแบบจวดจวดตรงนี้ครับ เวลาไปดันมายังควนบ่ค่อยออก นี่ล่ะ <coughs> ถ้าอยากถาม
เสียมันก็ควรจั่งซั้นตั่ว คันซั้นเขาสิเอิ้นท่อไอเสีย
บ่มันบ่ควรก็จั่งว่า
มันไม่ค่อยควรปกติมันดำขึ้นมาเลย
มันบ่ควรตั่ว
มันบ่ควรมันก็บ่แรงอะเนาะ มันบ่มีกำลัง หรือเขาตั้งบ่ได้ก็แจ้งมาแหน่เด้อ เอฟ ซี น้ำมันจั่งได้ซึม ซึมจะได้ซึม ติ๊ก ติ๊ก มื้อใดก็มื้อนั้นล่ะ มื้อใดมันก็มื้อนั้นล่ะ ช่วงนี้ขี้คร้านอยู่ คันเร่งก็ลมรวมอยู่ โอ้นี่ โหเนาะ เอาผู้ใดรู้ก็แจ้ง แล้วก็อันนี้นี่นี่เขาใช้จั่งใด ดาบคอนโทรลมันคืออยู่บ่ไปบ่มา เขาใช้จั่งใดวะ เอฟ ซี ข้อยก็บ่รู้เนาะ ข้อยก็บ่เคยมี มันเป็นล็อกจั่งใดข้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งครับ เขาเอิ้นดาบแม่นบ่ ดาบคอนโทรล
แม่มันเคยได้มาแล้วอยู่เดะ บ่แม่นมันเอาไปกับคืน เขาแถมนั่นแถมนี่มัน มันเคยได้มาอยู่ หม้อหุงข้าว
ตัวใดเป็นอันใด ตัวใดเป็นอันใด เวลาไปไถมันคือมันใส่ดาบไปมันตึ๊ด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 มันถึก มันก็สู้ทึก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  ก็ประมาณนี้ให้เบิ่งทั่วกัน บ่มีเวียกบ่มีงานบ่นั่งเว้าพื้นกันแวะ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  เบิ่งในกล้องเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องม่วนโอกโลก
จริงป่ะ
ว่าแม่นล้มคุบลานมัน
เขาเป็นอีหยัง
ฮะ เป็นคนที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
บ้าเราก็ทาแต่แป้งเฉยๆ
นั่นละผู้ใดรู้ก็แจ้งมาครับ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดนำเนาะ มื้อนี้ข้อยสิเจาะใส่ไฟบ่ได้เจาะดอกมันมี เดี๋ยวจะเอาไฟมาติด แจ้งอย่างปัง
ป๊าดเขาก็ติดโควิดกันหลายแต่สู
โอ้ย ผู้ใดติดโควิดก็แสดงความเสียใจ
ซีซั่นนี้จะรอดกับเขาไหมล่ะรอดแน่ถ้าเราไม่ตรวจ
ไม่รู้อะ แม่น
ถ้าเราตรวจเราก็จะไม่รอด
ข้อยบ่เคยตรวจครับ
มันก็ไม่รอด
เคยตรวจครั้งเดียวกับน้องมดอยู่ศรีสะเกษนั่นล่ะ ว่าสิบ่ตรวจอีกครับ เพราะว่าถ้าตรวจรอบนี้น่าสิบ่รอด
ก็เลยไม่ตรวจ
ถ้าตายก็ตายไปเลยเนาะ ถ้าบ่ตายก็ยังอยู่นำกัน ยางก็ดีสโตนครับ ไฟสโตนบ่มีขาย ข้อยไปหามันบ่มี
ดีสโตน ดีบโดน
หรือว่าดีบ่โดน มาแต่สมัยข้อยแล่นอ้อยข้อยก็ใช้ดีสโตนนี่แหละ ยางรถหกล้อน่ะ ก็บ่เห็นเป็นหยังเดะล่ะแล่นอ้อยเบิดปีบ่ชาติบ่เห็นระเบิดจักเที่ย อันหมู่ อันอิหยังดีดีว่ายี่ห้อดีดีเห็นแต่คราวเดียวเห็นแต่เหยียบตอเห็นแต่สอดปั๊ด แล้วก็ว่า อ้าว เสียซ้ำ
อุ้ยอันนี้ดีนะ ทำบันไดอีกขั้นหนึ่งได้ปะ
ทำไม
ทำให้ตรงมันตรงเนี้ย
บันไดอะ ขึ้นคู
ทำทำอีกทำอีกขั้นหนึ่ง
ผีขึ้นคู เอ้อ อั่น อิหยังก็ลืมอีกละ ตำราเขา
อยากได้บ่อใหม่
มีหม้องใดที่ให้เฮ็ดอีก เอฟ ซี บอกมา
อยากได้บ่อใหม่ สีเขาบอกว่าให้ทำสีกับทำอะไรนะปั๊มบอก
ใจเย็นครับซี
แล้วก็ทำคาร์ด
ทำคาร์ดทำคาร์ดได้ครับทำได้เบิดแล้วครับถ้ามีเงิน
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะทำสีอันนี้
สีอันไหน
ทำสีกระทะ
บ้าติมันถอดออกบ่ได้
เอาเราก็ไม่ต้องถอดไงแล้วก็พ่นแบบนี้เลยสว
มันไม่สวยไงข้างในมันจะพ่นยังไงเอาเฮ็ดแบบการๆเกินๆไว้นะ
ย เออพ่นแต่ข้างนอก
โอ้หลวงแล้วนะฮะ
อีกสิบปีมันจะเปลี่ยนยางใหม่ก็ค่อยทำข้างในอีกรอบนึง
แม่นบ่ล่ะบ่แม่นสิได้ขายปีหน้านี่บ่ <laughs>
ใช่อีกแล้ว
เอาสิฮู้ติเนาะหาได้ขายปีหน้าสิว่า
คราบแฟบยังอยู่อยู่เลย
เออบ่ทำไมไม่ล้างให้มันสะอาดวันนั้นน่ะเอาแฟบมา
อ่ะ
มันกัดอันนี้นะมึง
แต่มื้อนั้นถ้าสีลางตัวบอกว่าจังไหน
จักแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างไหมเดี๋ยวจะล้างไหมเดี๋ยวค่อยเฮ็ดที่เขาถ่ายคลิปไป
เออเดี๋ยวจักล้างไหมเดี๋ยวจักล้าง เออ
อ่ะน็อตหายไปไหนเนี่ย
เออเออไปเอามาใส่สิน็อตเบอร์สิบสี่อ่ะ
น็อตอยู่ไหน
เบอร์สิบสองอ่ะน็อตตัวเล็กอ่ะ
น็อตอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจเสมอ
แล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ นี่สองอันเลยเนี่ยเอา
โอ้บา เออแม่นแม่นลืมลืมลืม
แบบใด แบบใดเนี่ยหลวง
ห่วยนี่จังไรจังดีจังไร
ถ่ายอะไร
ไม่รู้อะแต่ว่าว่าสิใส่นี่หม้องนี้ใส่ปั๊มลมเนาะ เอฟ ซี
อือหือ
คือสิเท่
ทำไมไม่บีบแต่ล่ะแตก
ปัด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 
พี่พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมไปไหนอะ
พร้อมไป
พร้อมไปตายแล้วเหรอโอ้ห่อนว่ะเอาซ้ำนี่ละ เอฟ ซี
หนึ่งสอง
อย่าลืมโทรมาแจ้งกันนะครับเด้อบอกมาอันเบอร์โทรศัพท์กะน่าสิมีกันอยู่ละมั้ง
เขาบอกว่าสอบปอตีไม่หนัก
คอมเมนต์มาดีกว่าครับคอมเมนต์มากันเลยว่ามันเฮ็ดจังไดมันต้องขันจังไสจังได
เฮ้ยสอบปอไม่ตีเสียเงินอีกแล้วเอฟซี
อ่าบอกกันมาครับ เอาขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับสำบายดีบ๊ายบาย